ดูง่ายขนาดนี้ต้องมีสองสามแสน พิมพ์หลักยอดนิยมครับ
ชุดนี้คือพระแท้ต้องดูง่ายหมดแหละครับ
หกชั้นอกตันเนื้อนี้เขาเรียกว่าโซนนิยมนะครับพี่ชาย
อ่า เป็นโซนนิยมของวัดเกต
หนึ่งในเจ็ดพิมพ์ยอดนิยมวัดเกศไชโย โหเนื้อ
แต่องค์เนี้ย ผมไม่อยากให้ดูหลังเพราะรู้ไหมที่ผมห่วงเนี่ยเพราะว่าเป็นองค์ที่เราจะเห็นหมดเลย เห็นก้านธูป เห็นเม็ดเห็นเนื้อเน่า เห็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาบอกว่าในพระสมเด็จโตต้องมี เม็ดเขียวดำแดงก้านธูป นะครับที่เขาบอกว่าในพระสมเด็จโตต้องมีอ่ะ
อือหือ
แล้วเป็นเอกลักษณ์พิมพ์วัดเกตก็เข้าใจง่ายองค์เนี้ยพระสมเด็จนะ ถ้าองค์ที่ส่วนผสมแบบผสมกันเข้าที่อ่ะ ด้วยความที่ว่า ทำเรื่อยๆมวลสารแตกต่างกันความอ่อนแก่อะไรก็แล้วแต่แต่เขามีส่วนผสมที่มันเหมือนกันที่มันมีเสน่ห์ผมจะบอกให้ถ้าคุณได้เห็นสมเด็จสักสิบองค์อะนะถามว่าทำไมพี่ทวีอะสะสมสมเด็จแล้วสะสมเรื่อยๆทำไมพี่ฉัตรพลสะสมสมเด็จสะสมเรื่อยๆทำไมเซียนพระสมเด็จอย่างนะอ่ากำนันชูชาติ
อืม
จึงสะสมเรื่อยๆผมอะทำไมสะสมเรื่อยๆถ้าคุณได้ส่องสมเด็จแท้จริงๆคุณจะมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกครับ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ดี ไม่รู้ว่าสิ่งไม่ดีหายไปไหนหมดอ่ะ คือเหมือนสิ่งไม่ดีจะเข้าไม่ถึงตัวเราอะครับถ้าเรามีพระสมเด็จ
โอ้โห ผมบอกเลยองค์นี้ยุคแรกจริงๆครับจากการดูเนื้อ
เอาว่าเป็นพระสมเด็จโตที่เข้าใจง่ายนั่นแหละครับ
ของแท้ต้องแบบนี้ยืนยันเนื้อนี้นิยมสุดๆครับองค์นี้พิชาอธิเมธอ่า
นี่เนี่ยเห็นไหมพี่ชาถ้าใครที่มีสมเด็จอะส่องไม่เบื่อเลย เนี่ยพี่ชาบอกจริงนะได้นั่งส่องก็มีความสุขแล้ว ชีวิตหนึ่งให้มีพระสมเด็จนะฮะไว้ในครอบครองสักองค์หนึ่งก็ถือว่าสุดแล้ว
มาครับ
สององค์สามองค์ยิ่งสุดคือชีวิตคุณอะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จโดยง่าย นะครับแล้วประกอบกับคุณเชื่อไหมสิ่งไม่ดีไม่รู้หายไปไหนหมดเข้าไม่ถึงตัวเรา ถ้ามีพระสมเด็จสิ่งไม่ดีจะเข้าไม่ถึงตัวเราเลย
อ่า
อ่ะพี่อะไรขอมานะ
พี่ดัสนะส่งครับ
พี่ดัสนะสงขาเอาไป
มาแล้วครับเปิดแรก สามหมื่น บาทเวลาเดินแล้วมาที่ สี่หมื่น บาทที่พี่ดอทนะส่งขาดนะครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ สี่หมื่น บาทแล้ว
นี่ โหละองค์นี้ ไม่หักไม่ซ่อม
โอ้โห
นะไม่หักไม่ซ่อมแล้วโอ้โห อะไรที่คุณจะไปดูในตำราที่เขาเขียนกันน่ะมีก้านธูปมีเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงนะองค์นี้คือเห็นหมดเลย
ขึ้นแสนแน่นอนองค์นี้ อยู่ที่ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่ชาที่เมธบอกว่าเนื้อนี้ใครเห็นก็ต้องจ่ายเงินครับมาที่ห้าหมื่น
นี่
บาทแล้วที่พี่ดัตนะส่งขาดนะครับราคาสุดท้ายสวยสมบูรณ์มากๆอ่าขอบใจมากครับ
ไปส่องกัน ไปส่องกันให้เพลิดเพลินส่องกันให้มีความสุขส่องแคปหน้าจอกันไว้ให้ชิน
อยู่ที่ห้าหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายสวัสดีพี่ยืนชื่นครับมา แปดหมื่น บาทแล้ว พี่ยืนชื่นมาที่ แปดหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกอะไรที่คุณหาในเนื้อสมเด็จตามตำราที่เขียนน่ะคุณส่ององค์นี้คุณจะเห็นหมดเลย
อยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับราคาสุดท้าย
ใครมานะ
พี่ยืนชื่น
พี่ยืนชื่น
เนื้อนี้สุดคลาสสิกเลยเม็ดแดงสุดจัดครับ อยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ เก้าหมื่น บาทแล้วมาที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทที่พี่ยืนชื่นครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทที่พี่ยืนชื่นครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งแสน บาทแล้วมาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับที่พี่ยืนชื่น อยู่ที่พี่ยืนชื่นนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทแล้ว
โอ้โหครับรายการนี้ใครได้ไปครับเพื่อนๆ
ปิดไฟแล้วนะครับ ปิดไฟที่พี่ยืนชื่นนะครับนับราคาแรกให้นะพี่นะหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นบาท ทวนโอ้โห
อะไรที่ในพระสมเด็จ ต้องมีที่ตำราเขาเขียนคือในองค์เนี้ยคุณจะเห็นหมดเลย อะไรที่คุณต้องเห็น นะครับ นี่ ด้วยความที่องค์เนี้ยผสมเข้าที่แบงค์ พอเวลาได้ส่องแบบใกล้ๆแล้วเป็นยังไงเพื่อนๆ
สุดประเทศ
เนี่ยผมผมนั่งส่อง โอ้โหต้องบอกว่าพระเลือกเจ้าของนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยองค์เนี้ยผมจะไม่แบ่งอยู่แล้วด้วยเพราะผม
สวย
คือเซียนพระเนี่ยเขาจะมีคำนึงว่ามีพระอย่าขายหมด
อืม
พระที่เก็บไว้กับตัวคนเซียนพระที่เขา มีทรัพย์สินเป็นพระเครื่องอ่ะคือเขาขายเขาไม่ขายหมดไงได้ห้าองค์ขายสามองค์เก็บไว้เขาก็จะมีทรัพย์สินเป็นพระเครื่อง อือองค์นี้ พี่ อะไรเป็นคนขอนะ
พี่ดัสนะสงขลา
พี่ดัตนะสงขลาเนื้อ
แบบนี้เขาเรียกว่าตรงพิมพ์แพงเนื้อหลักล้าน พระดีราคาจับต้องได้ต้องที่สันขวานเลย พระเลือกคนครับสมเด็จหมดอย่างอาจารย์
หมดแล้วจ้า สมเด็จโต แสนหนึ่ง เท่ากับ วัดระฆังร้อยปีเสียนโตเลยครับ